คั่วยอดผักน้ำแก้วอ่อนใส่ไข่กับพริกแห้งแอนไฟเหมาะ ยอดผักน้ำแก้วอ่อนเย้ยก้าน เด็ดเอายอดอ่อนๆ นะครับผม แล้วก็เอาไปล้างน้ำหื้อสะอาด เอามาซอยบนเขียงหื้อละเอียด พอดีปอดี วันนี้แม่จะเยียะหื้อกิ๋น เปิ้นบอกว่าสูตรมะเก่าลำๆ เน่อ ง่ายๆ และก็มีประโยชน์ครับ ปลอกหอมแดงซอยโรยหน้า หอมขาว พริกหนุ่ม ต๋ำใส่กะปิลงไปเหียน้อย แล้วก็ต๋ำๆๆ หื้อละเอียดครับ ตุ๊บหอมขาวสี่ห้ากีบ แล้วก็ตั้งหม้อขางบนเต๋าอังโล่ เอาหอมขาวลงไปเจียวกับน้ำมันหื้อเหลืองหอมๆ เนาะ จากนั้นเนี่ยก็ใส่พริกตี้ต๋ำลงไปคั่วกับน้ำมันหอมเจียวจะอี้เลยครับ ใส่ยอดน้ำแก้วอ่อนลงไป แล้วก็คั่วรวมกั๋น คนไปมาหื้อเข้ากั๋นครับ คนไปมาหื้อเข้ากั๋น แล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปจ้อหื้อมันเปื่อยเหียน้อยนะครับ ปรุงรสด้วยผงเทวดา น้ำป๋า ลงไปจะอี้เลยครับผม แล้วก็คนหื้อเข้ากั๋นเหียน้อยนึ่ง แล้วก็ว่ายมาซอยจะไคร้ หอมแดง แล้วก็หูดใบกลมก่อ ดึงตึงดอกตึงใบเอามาซอยรวมกั๋นจะอี้ละครับ น้ำเริ่มแห้งแล้ว เฮาก็ตอกไข่ลงไปสองแก่น เยียะเหมือนไข่ออนเซ็นเนาะ <laughs> หื้อมันเกิมๆ แข็งๆ อ่อนๆ จะอี้ละครับผม แล้วก็หื้อมันเกาะกับยอดผักน้ำแก้วจะอี้ละครับ แล้วละครับผม ของกิ๋นเมืองง่ายๆ เนาะ ถ้วยนึ่งแลงนี่กิ๋นกับพริกแห้งแอนไฟ จี่พริกบนเต๋าถ่าน หื้อมันผ่อยๆ เน่อ ปะ กิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นบ่ครับ